สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ด พาพี่น้องมาดูเล็กพริกขี้หนูครับ หลายวันแล้วไม่ไม่ได้รีวิวให้น้องได้ชมกัน ฤดูกาลนี้เปิด เจ้า Komatsu PC เจ็ดสิบขีดแปด ทีมงานชาติเจริญทรัพย์หรือว่าทีมงานเจริญทรัพย์ อ่า ผมเปิดบ่อเปิดบ่อพี่น้องลอกนาเลี้ยงปลาดุกปลาดุกยักษ์ปลาดุกอุย ส่งออกนอก จะเลี้ยงเองครับอันนี้เปิดหนึ่งไร่ นะครับเปิดประมาณเม็ดเม็ดครึ่ง โอ้ตรงนั้นลึกเลย แกะกล่องมาได้สี่ปีครับ ยังเหลือ ยังเหลืออีกห้างวดนะ นะครับ จะเป็นไทย อาจจะร็อก ร็อกกี้ร้อยเก้าห้าคันนี้ซื้อมา ประมาณสี่เท่าไหร่สี่สิบเก้าหรือห้าสิบนี่ครับ ต่อซูโม่บักต่อซูโม่ อาจารย์กบจัดให้ครับ แปดพัน แปดพันสี่ร้อยชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เจ้าเล็กพริกขี้หนู เปิดฤดูกาลได้ ประมาณ สิบวันครับ ประมาณสิบวันแล้วลุยงาน อาจจะขรุขระบ้างเพราะว่า มีทั้ง จม <laughs> แล้วก็ดินเปียก วันนี้จัดไปแล้วประมาณ น่าจะ วันนี้น่าจะ ร้อยเที่ยวอะพี่น้องเพราะว่ารถมาเยอะ อาร็อกร้อยเก้าห้าครับ ราคาดินก็สองร้อยแปดสิบพร้อมดัน โอ้มีเสือดำมาคุมด้วย นี่ครับบ่อผมจะเลี้ยงปลาดุกได้พี่น้องผมขุดประมาณเม็ดเม็ดครึ่งครับ เม็ดครึ่ง นี่จานกบจัดให้ เดี๋ยวขุดไล่มาฝั่งนี้ครับ มาตัดตรงนี้ ว่าตรงนั้นไว้ปลูกกล้วย นี่ครับเป็นบ่อ บ่อประมาณหนึ่งไร่นะครับ แล้วตรงนี้ก็ไว้เป็นโค้ง ไว้ปลูกกระท่อม เย้ย ปลูกเคียงนาว่าแม่นปลูกต้นกระท่อมเด้อพี่น้อง โอ้ปุงกี้ก็ <laughs> ไม่ได้เจอ บุงกี้ก็หลวมอยู่รูหนึ่งครับธรรมดา ตรงนี้จะเปิดไปน้องเปิดเอ้ยทิศนี้ไป นี่ครับจะเปิด นี่เป็นนานะ จะเปิดมุมตรงนี้ครับ เหลือดินประมาณสักสองร้อยเที่ยวได้อยู่ อ่ารอรถครับเจ้าเล็กพริกขี้หนูนี่แกะกล่องมา เบ็ดเสร็จนี่สองล้านห้านะครับ ดาวมาสี่แสนส่งเดือนละสี่หมื่นหกร้อย สี่หมื่นสองพันหกร้อยบาทสี่สิบแปดเดือน ตอนนี้เหลืออยู่สองแสน สองแสนกว่าโอ้วันเดียวยี่สิบห้าส่งงวดอีกแล้วอีกงวดหนึ่ง อ่ะพักสักครู่ครับ เดี๋ยวจะพากมวยเฮ้ยพากรถขุดให้พี่น้องได้พังได้ได้ฟังกันโอ้ลิ้นพันเมื่อกี้ดูมวยเสร็จก็รีบมาเลยครับ ฉีกทุกความมัน อ๋อเจ้าร็อกครับ <laughs> เฮ้ยมาไงเนี่ย นี่ร็อกเสาห้าป่ะ ร็อกเสาห้านะ สวัสดีครับ เฮ้ยวิ่งไกลแท้ มาไงเนี่ย ฮะ
เอาไปเทบ้านประสาท
อ๋อ ได้เที่ยวเท่าไหร่
สองห้า
เฮ้ย
ทีมงาน
ถ้าตักร้อยนึงนะ จะเลี้ยงปลาดุก จะเลี้ยงปลาดุก
อันนี้ครับ อันนี้ได้คุณลงอีกนะครับ ของแค่นี้
แค่นี้ <laughs> อ่ามันมันลึกมันเลี้ยงมันไม่โต โอเค เอามาเท่าไหร่ เอามาเท่าไหร่เนี่ย
หกห้า
หกห้า
เออโอน ยังไม่ได้โอนเลย แต่งเต็มเลย
เออไม่เป็นไร <laughs> โอเค โอ้เอามากี่เดือนแล้วเนี่ย ได้กี่เดือน
มัน สองสามเดือนสองเดือนแล้วมั้ง สองสามเดือน
เสาห้าใช่ไหม ลูกชายเปล่า อ๋อได้โอเค เว้ยลูกสาว โอ้หกสิบห้าเอามาหกสิบห้าพี่น้อง กันเนี่ยมหกสิบห้าเห็นใน อ่า เป็นลูกชายเสาห้านะปลาเสาปลาเสา เออหกสิบห้าก็โอเคนะ หกแสนห้าเจ้าร็อก เอออูไหนเนี่ยเดี๋ยว อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เขาก็มาวิ่งผมตักให้เที่ยวตักค่าตักร้อยหนึ่ง ก็เอาไปขายก็ร้อยห้าสิบบาทเป็นสองห้านะครับได้หน้าดินสวย อ่ะ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย ถือว่าถูกมากครับ ไปดูท่อนะ จัดไปครับจัดไป เดี๋ยวมาดูปลาดุกชาติเจริญทรัพย์นะพี่น้องนี่ครับเป็นยุทธการใหม่ ว่าตรงนั้นมีอ่างน้ำ มีน้ำอยู่นะครับประมาณ เห็นรถผมจอดนะ เดี๋ยวจะพาไปดู คือตรงนี้น้ำมันดีครับแล้วผมก็จะดูดน้ำขึ้นมาเลย แล้วผมจะปล่อยปลาดุก <laughs> เออ ท่อกรวยครับท่อกรวย นะ ขุดไม่ลึกครับนี่ เดี๋ยวดูว่าปลาดุกเจอดินเหนียวดินดานนี่จะจะโตไวไหม อ่าจานกบอยู่ข้างใน เบ็ดเสร็จก็ห้าร้อยเที่ยวแล้วครับเปิดฤดูกาลนี้ อ่าเจ็ดตันครึ่งครับน้ำหนักปฏิบัติการ ใบแท็กสี่สิบห้าเซน roller ห้าตัว carrier หนึ่งตัวเล็กๆพริกขี้หนูชายาเขา เครื่องยนต์สี่สูบนะครับสี่สูบหกสิบห้าแรงม้าวัดรอบเครื่องก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ปุงกีนั้นห้าฟันขยายเอาเอาบอกตรงๆ boom arm arm นั้นเสริมแผ่นเหล็กสี่มุมเลยครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร <laughs> รถ แปดพัน กว่าชั่วโมงครับ <laughs> ยังไม่ถึงสี่สิบแปดเดือนเต็มนะ <laughs> เอ่อค่อนข้างจะใช้งานหนักครับ พี่น้องคิดดู แปดพัน กว่าชั่วโมงใช้ปีละ สองพัน กว่า วันก่อนใช้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวไปแล้วเหลือไฮดรอลิกครับ มีสายแตกบ้าง นะครับไปโดนกิ่งไม้ สายแตกไป ช่วงล่างยังเต็มครับยังใช้ได้อยู่อีกสัก โอ้ พุ่นแล้วสามปีครับ ปีนี้ก็เอาสักสองหมื่นเที่ยวพอ นะครับตรงนี้ดินก็เดี๋ยวจะเปิดหน่อยครับเนี่ย เปิดเม็ดครึ่ง ก็พอได้อยู่ จริงๆก็ว่าจะทำนา เอ๊เลยมาคิดเลี้ยงปลาหน่อย <laughs> เลี้ยงปลา ปลาดุกอุ้ยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแปดนะครับตัวท็อป อ่า โอ้บอกแล้วเนาะดาวมาสี่แสน อ่าช่วงออกมาก็ยังไม่ทำ YouTube นะครับยังไม่ได้คลิปยังไม่ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน ก่อนใช้ แคท อี เจ็ดสิบ อี เจ็ดสิบ นะครับ ใช้หลายตัวอยู่กว่าจะออกมาใหม่ โอ้ตัวนี้ก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ <laughs> บำรุงรักษาครับซื้อสีมาก็ยังไม่ได้สาดเลย ก็ให้อาจารย์กบดูแลไป นี่ครับ โอเครอสักครู่ครับรอดำสักครู่ โอเคพี่น้อง รถดำไปหกคันหายลิบเลย นะครับเดี๋ยวจะเปิดบ่อปลาดุกต่อพรุ่งนี้ครับเหลือประมาณสองร้อยเที่ยว นะครับดินสวยมาก จะดูว่าเดี๋ยวจะ เล่น สักแสนตัวเป็นไง เอาไปย่างขายครับ ตรงนี้ที่เจ็ดไร่นะครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบโดยเล็กพริกขี้หนู พรุ่งนี้มากันใหม่ครับโอ้มัวแต่ไปเล่นรถเกี่ยวช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ <laughs> ลงพริกขี้หนูให้พี่น้องได้ชมกัน ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว น่าจะได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เป็นก้าประมาณร้อย ประมาณร้อยเที่ยวครับวันนี้ ร้อยเที่ยวก็ ขาตักหนึ่งร้อยนะครับ ประมาณนี้ โอ้วันนี้เขา รับทรัพย์นะเจ้าเล็กพริกขี้หนู <laughs> นะครับ วันละสามสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพัน พอได้ปนพี่น้อง พอได้ซื้อปลาทูพอได้จวดเด้อ อ่ะ เดี๋ยวมาลุยกันต่อ หรือว่ามาชมกันต่อพรุ่งนี้ สภาพยังเปรี้ยอยู่ครับเต็มร้อย จานกบยังอยู่ข้างในอยู่ เดี๋ยวจะเลี้ยงปลาดุกจะพาพี่น้องมาดูเวลาให้อาหารนะ สนใจเข้าดูได้หรือว่าสอบถามได้ครับ หรือว่าเข้าไปดู YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบโดย Komatsu ขีดแปดแกะกล่องมา ย่างเข้าสี่ปีครับเอา ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ